เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของทางการเมืองเนี่ย น่าจะให้โอกาส คนเหล่านี้ออกมาต่อสู้คดี พิสูจน์ความบริสุทธิ์ ท่านอาจารย์ก็เลยตัดสินใจมาผมเน้นตรงนี้ว่า ในส่วนการเคลื่อนไหวของเด็กๆเนี่ย เยาวชนต่างๆเนี่ย เป็นคนละเรื่องกับสิ่งที่อาจารย์จะมาประกันตัวนะครับ
เรียนถามอาจารย์ครับว่าในกรณีที่ผ่านมาเนี่ยครับเวลาที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับ เคยมีคดีไหนไหมครับที่ถูก ขังก่อนการตัดสินอะไรเงี้ยครับ
คือ <coughs> เรื่องนี้ก็เป็นความเห็น ของทั้ง อาจารย์พนัสและผมนะครับเอาเข้าจริงถ้าพูดกันตรงๆเลยเนี่ย อาจารย์พนัสกับผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเราเรียนหนังสือด้วยกันนะฮะเราเรียนมัธยมด้วยกันเราเรียนธรรมศาสตร์ด้วยกันแล้วที่สำคัญในตอนหลังเนี่ย เรามีความสัมพันธ์กัน ค่อนข้างจะ ใกล้ชิดทีเดียวนะครับเพราะว่า ครั้งหนึ่งอาจารย์พนัสก็เป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์ ครั้งหนึ่งผมก็เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในแง่ของ วิชาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ย ผมคิดว่า เราสองคน ต้องการยืนยันหลักวิชาการ นะครับ เราต้องการยืนยันยืนยันหลักวิชาการของเรา อย่างกรณีของอาจารย์พนัสก็คือ หลักวิชาการนิติศาสตร์สากล ว่าควรจะเป็นอย่างไรในแง่ของคดีความ นะครับอันนั้นเป็นส่วนของอาจารย์พนัสเดี๋ยวอาจารย์พนัสก็คงจะพูดได้อย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยผมใช้หลักวิชาการของประวัติศาสตร์สากล ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ คนทั้งสี่กำลังทำอยู่ สิ่งที่คนทั้งสี่และ เยาวชนคนรุ่นใหม่กำลังทำอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์สากลของสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั่วโลก นะฮะสถาสถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วโลกที่ยังคงมีอยู่นะครับเป็นจำนวนไม่มากนักนะเมื่อเทียบกันกับจำนวนสมาชิกของ องค์การสหประชาชาติแล้วเนี่ยก็มีอยู่เพียงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ว่า ในส่วนที่เป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี้มีสถาบันกษัตริย์ที่ มั่นคง แล้วก็อะไรเป็น ที่ เคารพ นับถือของ ประชาชนเนี่ยผมว่ายกตัวอย่างที่ เป็นอันดับหนึ่งเลยของโลกก็คือ อังกฤษนะฮะสหราชอาณาจักรซึ่ง สถาบันของกษัตริย์ของอังกฤษนั้นก็ได้ปฏิรูปมาจนกระทั่งมั่นคงอยู่อย่างในปัจจุบัน ตัวอย่างที่ใกล้เราที่สุดนะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่นซึ่งสถาบันจักรพรรดินั้นนะครับหลังจากที่ได้ อะไรล่ะ ถูกใช้อ้างใช้อิงใช้โหน โดย ฝ่ายรัฐบาลโดยฝ่าย รัฐทหารของญี่ปุ่นจนกระทั่ง เข้าสงครามอย่างที่เรารู้กันในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจนกระทั่งต้องแพ้สงครามด้วยการโดนระเบิดปรมาณูสองลูกอย่างที่เราทราบกันดีผมคิดว่าสถาบันพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นปัจจุบันก็คือ สถาบันที่ได้รับการปฏิรูปไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าข้อเสนอของ เยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะรวมทั้ง สี่ท่าน ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย คือข้อเสนอซึ่ง ถูกต้องตาม หลักวิชาการประวัติศาสตร์ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ของสถาบันกษัตริย์ ระดับสากลเพราะฉะนั้นผมจึง ต้องพูดว่า ทั้งอาจารย์พนัสและผมเนี่ยยินดีมากที่จะเป็นคนที่ช่วยผลักดันในเรื่องนี้ครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมคิดว่าเราใช้วิชาการของเราทั้งนิติศาสตร์สากลและประวัติศาสตร์สากลครับ
อ่าทีนี้มีกระแสเรียกร้องให้ท่านอาจารย์มาเป็นแกนนำการชุมนุมเองเลยนะครับ เราจะว่ายังไงครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมอายุแปดสิบแล้วอ่ะอาจารย์พนัสก็เหมือนกันนะ <laughs> เราเป็นคนรุ่นสงครามโลกครั้งที่สองเพราะฉะนั้นโดยอายุอานามแล้วเนี่ยเราแก่เกินไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ย ก็คือการเอาหลักวิชาการ เอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยออกมา ช่วย ชี้ช่วยแนะ แล้วพูดง่ายๆก็คือ เป็น คือไม่ใช่ อาจจะไม่ไม่ใช่พ่อยกอะนะ <laughs> คือเราก็ ผมเองก็ชอบดูทรายอะนะแม่ยกแห่งชาติเนี่ยผมผมชอบมากเพราะว่า เธอนอกจากจะเก่งกล้าหาญแล้วยังสวยอีกต่างหากนะผมก็ชอบดูแต่ว่าเราเล่นบทนั้นไม่ได้หรอกครับอย่างดีเราก็เป็น ผู้ให้กำลังใจนะครับ ผมคิดคิดว่านะคน รุ่นที่กำลังจะหมดอายุขัยไปแล้วเนี่ย ตั้งแต่ baby boomer คนเดือนตุลาตุลาเนี่ยนะ แน่นอนบางคนอาจจะยังมี อะไรล่ะ กำลังกายกำลังใจแข็งแรงยังทำงานได้อยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะหมด หมดรุ่นของตัวเองไปแล้วอ่ะดีที่สุดก็คือ สนับสนุนให้กำลังใจ เอาประสบการณ์ของเราเองเนี่ย มาบอกเขาว่าเฮ้ย จำได้ไหม อาจารย์ป่วยบอกว่า อย่าเป็นไทยมุงอย่าเป็นไทยเฉยนะครับ จำได้ไหมอาอาจารย์ป่วยบอกว่าการต่อสู้ จะได้ประชาธิปไตย มันต้องสันติประชาธรรมครับ
แต่ดูแล้วอาจารย์ก็ยังแข็งแรงดังนั้นอายุอาจจะไม่น่าใช่อุปสรรคคิดว่าเราอาจจะมีโอกาสที่ได้ไปขึ้นเวทีถึงกับสนับสนุนอย่างนั้นไหมครับ
ดูแข็งแรงมันเป็นภาพลวงตา มันก็เป็นคำชมที่คนคนมาชมผมก็ก็ผมก็เอ่อเอ่อชอบใจเหมือนกันแต่โดย ความจริงแล้วสุขภาพมันมันไม่อำนวยหรอกครับมันไม่อำนวยครับ ไปไหนมาไหนก็ยากนะครับ ขับรถเองก็ลำบาก
ที่ผ่านมามันเคย มีการพิจารณาคดีก็คือว่ายังไม่ได้มีการพิจารณาคดีแต่ว่าฝากขังนานแบบนี้ไหมครับ
คือนี้ก็คือตามหลักกฎหมายของเราเองนี่แหละ สิทธิเบื้องต้นเลยคือสิทธิที่รับการปล่อยตัวชั่วคราว หรือรับการประกันตัว อันนี้เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายไทย เป็นสิทธิตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เพราะฉะนั้นไม่ให้ประกันตัวนี่โดยหลักเขาถือว่าเป็นข้อยกเว้นตามกฎหมาย ศาลท่านก็ต้องมีเหตุผล
ไม่ให้ประกันตัวศาลไม่ได้กลัวเรื่องหลบหนีแต่เหมือนว่าให้เหตุผลว่า กลัวไปกระทำผิดในข้อหาเดิมเหมือนไปปราศัยไปอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มันมัน มันจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องยุ่งเหยิงแบบที่อาจารย์ว่าแล้ว
ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นอะไรเป็นข้อพิเป็นข้อพิจารณาเป็นดุลพินิจของท่าน ซึ่งท่านก็ต้องอาศัย หลักกฎหมายตามที่กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเขียนไว้ ซึ่งมันก็เป็นการตีความกันแบบนั้นได้ นะถ้าเราว่าที่จริงท่านก็ให้เหตุผลว่าอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ที่ไม่ประกันไปคราวที่แล้วถูกไหม
ถ้ารอบนี้ไม่ได้ยังไงอาจารย์ก็มาต่อไหมครับหรือว่ามีมีได้ยินกระซิบไหมคณาจารย์จะมาแบบเป็นเป็นล็อตเป็นล็อตแบบคอนสไหมจะมาช่วยกันอีกไหมอะไร
อันนี้ผมไม่ทราบนะอันนี้ผมก็เพียงแต่ว่าได้รับการติดต่อ ผมก็ยินดีก็เห็นว่าเออถ้ามันเป็นโอกาสที่ทำให้ เขาได้รับอิสระมันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะถึงยังไงเขาก็สู้คดีอยู่แล้วเขาไม่หนีไปไหน นะครับ
สุดท้ายจริงๆในฐานะอาจารย์เป็นอาจารย์ด้วยแหละ ลูกศิษย์ลูกหาก็หลายคนอยากฝากอะไรโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ไหมรุ่นเหลนรุ่นหลานแล้วแหละที่เคลื่อนไหวขณะนี้ว่านี่แหละมันมีต้นทุนสูงนะมีความเสี่ยงเนี่ยต้องขึ้นลงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยในการต่อสู้อุดมการณ์อะไรของเขาอยากฝากอะไร
ครับ ผมคิดว่าคนเรามีอุดมการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะครับ ถ้าคนเราไม่มีอุดมการณ์ก็เป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นไม่ใช่คนเลยก็ได้ นะครับ เพราะนั้นในเมื่อเขาเลือกอย่างนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเลือก ถ้าคนเลือกที่ไม่มีอุดมการณ์ก็เป็นเรื่องของเขาอีกเหมือนกัน แล้วแต่ ใช่ไหมอ่า
ครับอ่ารบกวน
โอเค